ตัวชาโคธรรมชาติ สองตัวตัวนี้ อ่านักเรียนดูให้ดีนะครับ
ใช้ยาโคเลยเหรอ
เราจะใช้ชาโคเป็นการลงพื้นไปก่อนนะครับอันดับแรก ในการปฏิบัติเนี่ย เอาครูหายางลบไม่เจอครูก็เริ่มเบลอร์แล้วโดนกาแฟไป
ยางลบอยู่นู่น
นี่มันคือยางลบใช่ไหมเนี่ยที่เธอปั้น มันดำจากอะไรอะมันเกิดจากอะไรนั้น
นี่ครับครู
อืมเอาโอเคอันนี้ก็ได้ อ่าทีนี้นะครับ ตอนนี้ขั้นตอนโครงสร้างนะครับจากกระดูกแล้วก็ กล้ามเนื้อแล้วก็ผิวหนังเนี่ยเราลงเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะลบ ลบออก นักเรียนอาจจะคิดในใจว่ากูร่างทำไม นะครับ อ่ากูร่างทำไมเราก็จะลบออกลบออกไปครับ แต่จริงๆแล้วความสำคัญของมันที่ ยังคงคงเขาเรียกคงมีความคงสถานะไว้เนี่ยเราก็จะลงตามปริมาตรของมันอยู่ นะครับหมายถึงว่าเราก็จะลงแสงเงาตามนี้อยู่ การใช้ยางลบดินน้ำมันอย่าใช้วิธีการถูแบบอย่างนี้ไม่ได้เห็นไหมเห็นกระดาษที่มันขยับไหมเราต้องใช้วิธีการเช็ดค่อยๆเช็ดแบบทนุถนอมเหมือนเธอเช็ดใบหน้าของแฟนเธอ
เป็นไง
ที่รักเบาๆเบาๆสิค่อยๆจะอะไรเงี้ยนะเบาๆแต่ถ้าเป็นยางลบแบบอย่างนี้เราสามารถ กระชากได้ นะครับรุนแรงได้ เขาเรียกอะไรนะ รุนรุน
รุ่นรุ่นรุ่นเออรุ่นได้รุ่นได้
รุนอ่า อ่า
รุ่น รุ่นยางลบ
อ่านะรุนยางลบที่กระดาษ
ครับผม
นะครับเราอย่าแปลความหมายอย่างอื่นไม่งั้นความหมายมันเปลี่ยนได้
<laughs>
นะครับ อ่าเราก็ลบออกไป อ่าลบเส้นที่ไม่ใช้ออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กรุณาอย่าใช้มือหรือปากเปล่านะครับ ใช้เป็น เนี่ยครับสำลีหรือแปรงก็ได้นะครับ ออกไป ทีนี้เราก็จะใช้ ตัวชาโคเนี่ยครับ ลงเป็นพื้นไปก่อน นักเรียนอาจจะงงกันบ้างว่าทำไมมันถึงต้องลงแบบอย่างนี้
มันต้องดำขนาดนี้เลยเหรอครับ
นะครับ เราลงแบบนี้ไปก่อน ตำแหน่งของแสงตอนนี้คือแสงมาจากทางด้านบนนะครับ
ครับผม
แสงมาจากทางด้านบน อันนี้เป็นการกำหนดแสงเงาเบื้องต้น ก่อน ที่เราจะลงน้ำหนักเส้น นี่คือขั้นตอนที่เป็นหัวใจสำคัญละ นะครับนี่คือขั้นตอนที่สามก็คือการลงโดยรวม นะครับ การใช้ชาโคมันก็สามารถใช้ได้หลายวิธีก็คือมันมีหนึ่งร้อยแปดวิธีนักเรียนเข้าใจไหม
ครับผม
เออ มันอาจจะ ลงด้วยการปาดการเช็ดการถูแต่ครูใช้วิธีการค่อยๆเช็ดเบาๆแบบนี้นะครับ ถ้าตรงไหนที่มันเป็นส่วนของพื้นที่ที่มันเข้ม อ่านักเรียนก็อาจจะเน้นแต่ว่าไม่ต้องไปเน้นแรงมากนะครับเพราะว่า เผื่อการเช็ดออกด้วย ลักษณะของข้อมือนะครับตรงนี้ ก็จะต่อลงมาแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยปล่อยให้มันเบลอแบบมีชั้นเชิงนี่คำพูด
ไงเบลอ
อืม อ่าให้มันเบลอเบลอไป ไม่ใช่เบลอแค่ตรงนี้
ครับ
เราต้องค่อยๆแบบเข้มแล้วก็เหมือนเหมือนตรงนี้เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดรองแล้วก็ไล่ลงมานะครับ อ่านี่ แล้วก็ตบน้ำหนักตรงนี้เบาๆหน่อยสักนิดนึงสักนิดนึง
สักฮิตนึง
อืม นักเรียนพอมองภาพออกไหมครับว่าแสงเงามันเป็นยังไง
ครับผม
เดี๋ยวมันจะมองเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านี้อีกนิดนึงฮะ
ครับผม
อ่าตัวพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้เราก็ ลงโดยรวมไปก่อนมันจะมีส่วนที่หลายๆคนเลือกเป็นโลหะเป็นกระดาษเป็นผ้าเป็น
ถ้าทำไมของผมเป็นกระดูก
เป็นกระดูกเป็นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะฮะ อ่านี่คือขั้นตอนของการใช้ชาโคลงรวมๆก่อน
ครับแล้วไงต่อ
นะครับเดี๋ยวทุกคนมาหยิบเอาไปคนละหนึ่งแท่ง เสร็จแล้ว เธอใช้ สำลี
สำลี
สำลีเท่านั้นอย่าใช้กระดาษทิชชู่เพราะกระดาษทิชชู่มันจะมีความเป็น
ครับผม
texture texture ก็คือเรื่องของพื้นผิวมันจะทำให้ เกิดร่องรอยที่ไม่พึงประสงค์ นะครับอาจจะเป็นด่างบ้างเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วเราก็ค่อยๆเช็ดไปอย่างเบาๆเบาๆแบบนี้ เห็นไหม
ครับ
มันจะให้ความเป็นแบบ พื้นผิวไหมเหมือนผิวหนังของของคน
ครับ
นะครับ วิธีการนี้ไม่ค่อยมีคนทำสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ไม่ใช่วิธีการโกงนะมันคือวิธีการที่ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเวลาที่เราสอบตรงเนี่ยหรือการทำงาน ที่มีการสอบหรือแข่งขันกันเนี่ยเขาให้เวลาเราแค่สามชั่วโมงเนี่ยถ้าเราทำตามขั้นตอนแบบค่อยๆมาเรียงเส้นทีละนิดละนิดนักเรียนคิดว่ามันทันไหม
ไม่ทัน
มันไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใช้วิธีการแบบนี้ไปเลย ใช้ชาโคลงไปแล้วก็ถูด้วยสำลีแบบนี้ อ้าวแล้วมันลงปืดมาแบบนี้อ่ะนักเรียนทำไงอ่ะ
ลบเอาครับ
อ่า บางคนสนุกไงสนุกจัดไงอินมากไอ้ครูสอนนี่มันทำให้สอนดุแบบนี้ถูมันให้มันรุนให้มันเข้มไปเลยนะ ไม่เป็นไรถ้าเราลงพื้นที่ที่มันเกินแบบนี้ออกมาวิธีการง่ายๆเลยครับ ตามตรรกะง่ายๆนั่นเลยก็คือแค่ถูออกหรือเช็ดออกโดยใช้ นี่แหละครับยางลบดินน้ำมันก็ได้ค่อยๆเช็ดออกแค่นี้เองครับ ชาโคมันเช็ดออกง่ายแต่ก็เป็นสิ่งที่สกปรกง่ายเช่นกัน นะครับ เช็ดแบบนี้เช็ดแบบมีชั้นเชิงหน่อยอาจจะแบบว่าเวลาแบบเราเขียนต่อหน้าแบบหญิงนะ
อืม
สาวๆนะผู้ชายนะ อาจจะแอ๊กแอ๊กหน่อยอาจจะแบบยืนแบบ
<chuckles> ก็ปาดปาดทีเดียวงี้เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นึกออกไหมเออ
ถามว่าจำเป็นไหมครับ
มันไม่จำเป็นหรอกครับแต่ว่าเราเอาเท่ไว้ก่อนไงนักเรียนนึกออกไหมอืม
<chuckles> โอเค
อาจจะถอยออกมายืนดูข้างหลังบ้างกอดอกสักนิดนึง
เอออ๋อครับแอคแอคหน่อยแอคหน่อย
เช็คเช็คเช็คจริงๆคือการเช็คระยะจริงๆคือการเช็คระยะนะครับ
อ๋อเช็คเช็ค อ๋อเช็คระยะ
เสร็จแล้วต่อไปนี้ก็คือขั้นตอนที่สำคัญนะครับหลังจากที่เราลงรวมๆอย่างนี้เสร็จแล้วเอาดูนะครับต่อไป เธอจะใช้ อี อี ก็ได้เธอจะใช้ สิบสี่ บี ก็ได้หรือ อะไรก็ได้ที่มันแหลมต้องแหลมเท่านั้นนะครับอ่าดู แบตกูใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
เหลือสิบครับ
อืม
เร็วๆเถอะครับ
นะครับ ครูจะใช้ อี อี แล้วกันนะครับ อี อี กับ สิบสี่ บี แล้วกันสองตัวนี้ นะครับวิธีการถ้าเรา กลัวที่จะ งานเรา งานสกปรกภาษาใต้เรียกว่าอะไรนะ
สกปรก
มันซกปก
สกปรก สกปรก
อืมอืม
สกปรก
อืม เราก็หากระดาษรองมือมันสักหน่อยนึงนั้น นักเรียนก็ไปหยิบกระดาษตรงนั้นมาแล้วก็รองมือแบบนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถที่จะ drawing มันลงไปได้แบบนี้นี่
อืมกระดาษรองมือครูนี่แพงอย่างเลยนะครับ
ครับผม รู้ได้ไงว่ามันแพง
โอ้ยแค่เห็นกล่องก็รู้แล้วครับ
ราคาก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
เท่าไหร่ครับ
มันก็แค่หลักพันเฉยๆครับ
อืมหลักพัน <chuckles> ผมเสียงสั่นๆนะครับอาจารย์
ครับผม แต่ว่าเวลาเมียถามเราก็บอกว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเหลือห้าร้อย
อ่าแบบนั้น เฮ้ยลืมไป เมียตายแล้ว
อ่าเอาไปตอนนี้
เออลืมไปลืมไป เนี่ยครับ เธอจะถนัดวิธีการถูเส้นเธอจะถนัดวิธีการเรียงเส้น แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นในทางของคณะมัณฑนศิลป์เนี่ย เขาจะดูทักษะในการเรียงเส้นเส้นที่ใช้ในงาน drawing มันจะมีอยู่สองประเภทหลักๆด้วยกันก็คือเส้นแบบสามสิบองศา
เส้นภาษา
แบบนี้
ครับ
กับเส้นอีกประเภทหนึ่งก็คือเส้นสี่สิบห้าองศาแบบนี้ นะครับอันนี้คือเส้นแบบสามสิบองศาและเส้นสี่สิบห้า แต่ครูจะใช้ทั้งสองอย่างเลยครูจะใช้เส้นแบบสามสิบองศาเนี่ยไปก่อน นะครับ กลุ่มอื่นอยากมาดูพวกเรานะ ไม่ได้หรอก
วันนี้งานเรายากสุดแล้วนะครับอาจารย์
อืม งานเรานี้มันยากที่สุดแล้วล่ะนักเรียนอืมแต่ว่าครูเชื่อว่าพวกเธอสามารถทำได้นะ
อยากรู้เหมือนกันใครจะได้ติดบอร์ด
อ่าใครจะได้ติดบอร์ดนี่เดี๋ยวเรารู้กันเลยนะ
เรารู้กันเลย
อืม เอาแค่เอาแค่ step นี้ก่อน step การลงโดยรวมก่อนไป